พวกเจ้าสำบายตัวพวกเจ้าได้เดินทางไปหันไปนี่เนาะได้ไปเที่ยวเนาะ ท่านไปโลดผมไปมาแล้ว ผมบอกว่าเลยว่า เจ้าจะมาถาม
ศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าวที่แหกฝ่าวงล้อมลุยฟ้ามาข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นชาติ
ขอกราบสวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยที่ติดตามผมทนายโสนิ สุวรรณี พี่น้องชาวไทยพุทธ ที่ต้องการสืบทอดคุ้มครองพระพุทธศาสนาทั่วไทยทั่วโลก ทุกท่าน พี่น้องชาวไทยที่ ต้องการที่จะขจัด ระบอบ เผด็จการทหารสืบทอดอำนาจและพรรคสมุนบริวารออกจากระบบ การเมืองไทยเพื่อสร้างประชาธิปไตยของประชาชนเพื่อประชาชน สร้างการเมืองที่มีคุณภาพของประชาชนเพื่อประชาชนทุกท่าน ที่รักและเคารพ และพี่น้องชาวไทยผู้รักชาติทุกท่านนะครับ วันนี้ เป็นวาระที่ผมเห็นสมควรจะต้องเข้ามาพบกับพี่น้องชาวไทย ตามวาระ นะครับ วันนี้จะพูดเรื่องประเด็นที่อยู่ในความสนใจของ คนไทย ทั้งหมดนะครับ ก็คือเรื่องสถานการณ์พระภิกษุสงฆ์ นะครับ โดนปลด และมีเอฟเฟกต์หรือว่ามีเรื่องราวต่างๆตามมา เรื่องของ มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ที่เป็นเรื่องประเด็นสำคัญ พี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพครับ ผมจะเริ่มต้นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องชาวพุทธเสียก่อน วันนี้เนี่ย พี่น้องชาวไทยพุทธจะต้องรู้สถานการณ์ให้ชัดเจนร่วมกันว่า พุทธศาสนาในประเทศไทยเนี่ย ถึงวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ถูกท้าทายอย่างมากถูกแทรกแซงและทำลาย การแทรกแซงและการทำลายก็มาจากภายในองค์กรคณะสงฆ์เอง การแต่งตั้ง สงฆ์ที่ มี อาวุโสทางธรรม น้อย ขึ้นมานั่ง เป็นผู้บังคับบัญชาผู้ อาวุ พระสงฆ์ที่มีอาวุโสมาก การสั่งปลด พระเถระชั้นผู้ใหญ่โดยไม่มีเหตุ ที่ถูกต้อง ตามหลักพระธรรมวินัย นะฮะได้เกิดขึ้นในประเทศไทย นะครับเป็นครั้งแรกใน ประวัติศาสตร์ของพระสงฆ์ไทย นะสามจังหวัดเริ่มต้นพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดปทุมธานี จังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ และ ผมเชื่อมั่นว่า จังหวัดสำคัญสำคัญ ในวงการพระพุทธศาสนาเนี่ย จะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นตามมาไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครพนม จังหวัดลำพูนภาคเหนือจังหวัดนครศรีธรรมราช และ จะยังไม่เท่านั้นนะครับ การสั่งปลด ตำแหน่งสำคัญสำคัญของพระภิกษุสงฆ์ ในประเทศไทยที่มีอยู่น้อยเต็มทีเนี่ย จะเกิดขึ้นไปจนถึงระดับเจ้าคณะ อำเภอหรือเจ้าอาวาสวัด สิ่งเหล่านี้ได้สร้างความปั่นป่วน ไม่ใช่เพียงความปั่นป่วนเท่านั้น สร้างความ นะฮะล่มสลายในระบบการบริหารจัดการของชาวพุทธเกิดขึ้นอย่างแน่นอนภายในเวลาที่ไม่มากไม่นานนี้ครับ พี่น้องชาวไทยจะต้องรู้นะครับ เราในฐานะ ชาวไทยพุทธผู้ที่อุ้มชูพระพุทธศาสนาผู้ที่ เชื่อมั่นว่า พระรัตนตรัยเท่านั้นจะเป็นเนื้อนาบุญของเรา ในการที่เราจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้และก็จากไปบนโลกหน้า ในการสร้างบุญสร้างกุศลในทานศีลภาวนา กับพระภิกษุที่เป็นเนื้อนาบุญของโลกเนี่ย จะตั้งรับอย่างไรนี่เป็นเรื่องที่คนไทยทั่วโลกหรือชาวไทยพุทธทั้งประเทศจะต้องคิด และหาความชัดเจนให้เกิดขึ้นกับตัวเองให้ได้ นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเราจะจำแนกไม่ได้ว่านี่ ของเทียม นี่ของแท้ พี่น้องที่รักและเคารพครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ณวันนี้เนี่ยผมเองในส่วนตัวเนี่ย ยังภูมิใจ ภูมิใจที่เห็น พระเถระชั้นผู้ใหญ่ตอนนี้ไล่จากเจ้าคณะจังหวัด ลงมาจนถึงแม้กระทั่งเจ้าคณะอำเภอ ได้ลาออกจาก อำนาจการบริหารสงฆ์ นะครับเพื่อทิ้งตาลปัตรพัดยศ รักษาพระธรรมวินัยของพระพุทธองค์เอาไว้ นะครับนี่คือการรักษาพระธรรมวินัย นี่คือการเคารพในพระพุทธพระธรรม และพระสงฆ์ พี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพครับ วันนี้เราจะต้องจำแนกเมื่อพระภิกษุท่าน นะครับ ได้แสดงให้เราเห็นแล้ว ว่าการรักษาพระรัตนตรัยนั้นทำอย่างไร ชาวพุทธจะต้องติดตาม และตามคุ้มครองพระพุทธศาสนาให้ได้ นะครับ และการยืนยัน ยืนหยัด ของพุทธศาสนิกชนของพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ นะครับที่ไม่ต้อนรับคำสั่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ต้อนรับบุคคลที่รับคำสั่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับ ให้มาปฏิบัติ หรือว่าพาพระภิกษุพาพระภิกษุผู้บวชใหม่ พาชาวไทยพุทธผู้ถือศีลห้าศีลแปด ปฏิบัตินอกพระธรรมวินัยและไม่ยอมรับสิ่งเหล่านี้ นั่นคือการตื่นรู้แล้วของพี่น้องชาวไทยพุทธของเราอย่างน่าสรรเสริญมาก นะผลกระทบของชาวกาฬสินธุ์เนี่ยได้ส่งผลสะเทือนมาหลายจังหวัด แม้กระทั่ง จังหวัดอำนาจเจริญที่ผมกำลังพูดกับพี่น้องชาวไทยทั่วโลกอยู่ขณะนี้ นะครับ เจ้าคณะจังหวัด สายธรรมยุทธ์เจ้าคณะอำเภอสายมหานิกาย ได้ประกาศรักษาพระธรรมวินัย นะครับไว้เรียบร้อยแล้ว พี่น้องที่รักและเคารพครับ เพราะฉะนั้น สถานการณ์เหล่านี้ พี่น้องชาวพุทธต้องรู้ เรียนรู้เพื่อให้เราได้จำแนกให้รู้ว่าอะไรถูกพระธรรมวินัย อะไรผิดพระธรรมวินัยแต่ถูกกฎหมาย อะไรที่ถูกกฎหมายถูกพระธรรมวินัย นะครับ อะไรที่ไม่ถูกทั้งพระธรรมวินัยไม่ถูกทั้งกฎหมายและรับใช้ กระบวนการทำลายความมั่นคงพระพุทธศาสนาจากบุคคลนอกพระพุทธศาสนาซึ่งกำลังเกิดขึ้นอย่างรุนแรงในขณะนี้ เราต้องรู้กันครับ เราต้องมีข้อมูลกันครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นในการรับรู้ของพี่น้องชาวไทยพุทธทั่วโลก เพราะเรามีของดีอยู่แล้วในแผ่นดินของเราเราจะต้องสร้างแผ่นดินของเราให้มั่นคงในพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างแผ่นดินของเรากระจาย นะฮะพระพุทธศาสนาออกไปทั่วโลกให้ได้เราต้องยืนหยัดสิ่งเหล่านี้ เราจะไม่ให้นอกศาสนามาทดแทน นะฮะความแน่นแฟ้นความเข้าใจที่ถูกต้องของชาวเราชาวพุทธ ประเด็นชาวพุทธ ความเข้าใจของพี่น้องชาวพุทธผมจะทิ้งไว้แค่นี้ ขณะเดียวกันพี่น้องชาวพุทธจะต้องรู้ ว่าภัยที่มีต่อพระพุทธศาสนานั้น นอกจาก ภัยที่มาจากการบริหารจัดการภายในองค์กรคณะสงฆ์เองแล้วเนี่ย นะ ชาวพระเองก็มีภัย ภัยจากกฎหมายพรบสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า ปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ย จับสึกพระภิกษุได้ นะครับ ทุกเวลา โดยที่ขัดต่อกฎหมายอาญาของประเทศไทยขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญ ทันทีที่พระต้องคดีต้องข้อหาอะไรก็ได้ทางคดีอาญา นะครับและไม่ได้รับการประกันตัว นะฮะ กฎหมายได้เขียนเอาไว้เลยว่าสามารถที่จะสละ สมณเพศพระภิกษุได้เอากฎหมายสละสมณเพศของพระภิกษุเห็นไหมครับ ซึ่งตามหลักกฎหมายอาญาแล้วเนี่ย หรือกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ใช้บังคับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย จะกระทำอย่างนั้นไม่ได้ นะครับจนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด สู้กันสามศาลว่างั้นเถอะครับ ศาลฎีกามีคำพิพากษาว่าผิดแล้วจึง สละอาสละสมณเพศท่านได้ พี่น้องที่รักและเคารพครับนี่คือปัญหาทางกฎหมายที่วันนี้ นะครับจำเป็นจะต้องมาช่วยคุ้มครองพระพุทธศาสนา จำเป็นจะต้องมีการร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ยกเลิก มาตรา ยี่สิบเก้า ของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ปี สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พี่น้องชาวไทยพุทธที่มีความรู้ทางกฎหมายนักกฎหมายทั่วประเทศ ควรจะพิจารณาปรึกษากันแล้วดำเนินการเสียตั้งแต่วันนี้ นะครับ ผมเองก็กราบขอบพระคุณ นะครับ ชาวไทยพุทธที่ ได้ เรียนถามปัญหานี้ แล้วช่วยกันตอนนี้กำลังคิดเรื่องนี้อยู่ ในการที่จะยกเลิก กฎหมายข้อนี้เพื่อคุ้มครองพระภิกษุทั่วประเทศ นะครับเราจะเห็นว่า พระภิกษุของประเทศไทยนั้น นะครับบวชเข้ามา เป็นเนื้อนาบุญให้กับประชาชนแล้วเนี่ยยังเจอภัยรอบด้าน ทั้งภัยกฎหมาย และทั้งภัยการบริหารภายในเห็นไหมครับทั้งภัยจากบุคคลนอกศาสนา ชาวไทยพุทธต้องรู้เห็นใจและหาทางช่วยเหลือกันและคุ้มครองให้สำเร็จนะครับ วันนี้เรื่องภัยพระพุทธศาสนาเนี่ยกฎหมายฉบับเนี้ย กฎหมายสองปีสองพันห้าร้อยห้า และการบริหารจัดการภายในคณะมหาเถรสมาคมที่แก้ไขปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยนายประยุทธ์จันทร์โอชาจำชื่อคนนี้ไว้ชาวไทยพุทธ ได้จับ พระภิกษุ ขึ้นบูชายัญ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราชาวไทยพุทธจะต้องช่วยกัน นะครับที่จะปลดล็อกปลดโซ่ตรวนตัวนี้ช่วยกันนะครับ เรื่องของพระภิกษุพระพุทธศาสนาผมก็จะ นำเรียนพี่น้องชาวไทยเอาไว้เพียงแค่นี้ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 เจ็ด สอง ห้า ห้ายังเป็นศูนย์กลางในการที่จะ รอรับความช่วยเหลือจากพี่น้องชาวไทยพุทธทุกท่านในการสร้างความเข้มแข็งให้ชาวไทยพุทธนะครับ ส่วนเรื่อง ของ ชาติของเรา วันนี้ต้องชัดเจนร่วมกันว่า อำนาจเผด็จการทหาร นะครับและก็นักธุรกิจการเมืองที่รวมหัวกันไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐล้วนแต่วันนี้เนี่ยนอกจากไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาประชาชนในชาติในทุกเรื่องได้แล้วโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจแล้วยังทำตัวเป็นปฏิปักษ์ ต่อประชาชนและต่อประเทศชาติของเรา ต้องช่วยกันขจัดปฏิรูปเปลี่ยนแปลงให้ได้ นะครับ และก็เรื่องอีกเรื่องสุดท้ายวันนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญมากคือเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ประมวลกฎหมายอาญาเนี่ย นะครับเป็นหมวดว่าด้วยการหมิ่นประมาท ดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อองค์พระมหากษัตริย์รัชทายาท และพระราชินี นะครับมีปัญหาที่ทุกคนได้คิดเห็นร่วมกันว่าควรจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิก ในฐานะ นักกฎหมายอย่างผมเนี่ยชั่วชีวิต ได้แลเห็น ว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเป็นปัญหาทั้งตัวบทกฎหมายและเป็นปัญหาทั้ง การถูกนำมาใช้เพื่อทำลายคู่ต่อสู้ทางการเมือง เป็นปัญหาทั้งตัวบทกฎหมายตรงไหนครับ เป็นปัญหาตัวบทกฎหมายก็คือ มาตราร้อยมาตราประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยได้เขียนไว้อย่างไม่มีความชัดเจน นะครับเหมือน เรื่องอื่น เรื่องอื่นถ้าเรื่องการดูหมิ่นต้องเขียนไว้เรื่องการดูหมิ่นเป็นการเฉพาะ ถ้าหมิ่นประมาทก็กำหนดเอาไว้เรื่องหมิ่นประมาทโดยเฉพาะ ถ้าแสดงความอาฆาตมาตร้าย ต่อใครเนี่ยก็จะเขียนเอาไว้เป็นการเฉพาะ แต่นี่เขียนกำกวมรวมเอาไว้เลยครับสร้างการตีความได้ร้อยแปดประการ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วย่อมเปิดทางให้มีการใช้กฎหมายเนี่ยมาทำลายคู่แข่งทางการเมืองเป็นเหตุผลให้ทหารมาปฏิวัติรัฐประหาร นะครับแล้วสร้างวิกฤตการณ์ให้เกิดขึ้นกับทางการเมืองของประเทศไทยตลอดมา เพราะฉะนั้นในส่วนตัวของผมเห็นควรว่า มาตราหนึ่งร้อยสิบสองสมควรที่จะยกทิ้งหมดเลยไม่ควรจะมีในสารบบของกฎหมายอาญาอีกต่อไป เราจะได้ปลดล็อกเราจะได้ไม่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเครื่องบูชายัญ ถ้าทำอย่างนี้เนี่ย นะครับ จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ ถูก ฝ่ายที่อ้างมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมาเผชิญหน้ากับประชาชน นะครับโดยที่ประชาชนที่มีความเห็นต่างเนี่ย นะฮะก็จะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จนเกิดวิกฤตการณ์เหมือนปัจจุบันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงเห็นแตกต่างจากท่านนายกทักษิณ ว่า ปัญหาเนี้ย เป็นปัญหาของผู้ใช้กฎหมายเป็นปัญหาทั้งตัวกฎหมายและผู้ใช้กฎหมายครับ ปัญหามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเหมือนอาวุธปืน หรือยาพิษชนิดหนึ่ง ตอนนี้ยาพิษชนิดนี้มีอยู่ในสังคมเรา อาวุธปืนมีอยู่ในสังคมเรา ถ้าหากเรายกเลิกตัวนี้ทิ้งเราจะไม่มีเครื่องมือตัวนี้มาใช้ทำลายกันแล้วบ้านเมืองจะมีเสถียรภาพมากขึ้น นะครับและการเผชิญหน้าระหว่างสถาบันกษัตริย์กับประชาชนก็จะไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักและเคารพครับ นี่คือความ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแผ่นดินไทยของเราที่คนไทยจะต้องรู้ เมื่อเรารู้แล้วเราจึงจะกำหนดบทบาทของเราให้ถูกต้อง การเปลี่ยนแปลงที่ให้ผลดีที่สุด ให้ผลทันที ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เราเปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อนครับ เมื่อเราเปลี่ยนที่ตัวเราแล้วเราก็เปลี่ยนคนรอบข้างแล้วค่อยเปลี่ยนที่กฎหมายของบ้านเมือง นะครับและบ้านเมืองของเราจะสงบร่มเย็นต่อไปเข้มแข็งต่อไปทุกเรื่องครับ วันนี้ต้องพบกับพี่น้องประชาชนผมทนายสน สุวรรณีต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ที่พี่น้องยังฟังผมพวกเรา ถือว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในการหนึ่งเป็นหนึ่งพลังในการสร้างความเข้มแข็งของ สถาบันชาติสถาบันศาสนาและบ้านเมืองของเรากับสวัสดีครับ